บทหนึ่งที่พรจะอาจารย์เผยไว้ว่าคาถาบทนี้ถ้าทำนำมนและรักษาได้ทุกโรคแต่คือทุกขาทุกครั้งคือบวติดตังทำไม่จามิก็ออนึกในใจว่าถ้าคาถาบทนี้ถ้ารักษาตัวเราเองไม่หายจะไปรักษาใครในเมื่อท่นานให้เราเราก็จะลองรักษาตัวดู ถ้ากระทาวันนี้ให้รักษาเราไม่หายก็จะไม่เกิดประโยชน์กับใครก็วดีคนสมิทธ์เรียกว่าสุธิสุตราเธอรักษาปัญญาเธอให้ปัญญาเดีพยวาวนากระทาวันนี้ฉัหนึ่งโมกแต่เธอหายปวดจะ่างไรหายปวดแศสัจจั์ก็นอนภพวนาคกระทวันนี้เป็นชายที่ว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป การภาวนาทุกอย่างจะใช้คาถาบทนี้เรื่อยไปจนกว่าโรคจะหายแทนคำว่าพุทโธสมาราแทนทุกอย่างที่ใจเว้นไว้แต่บางกรณีบางขณะเราจะไปสวรรค์เราจะไปประมโลกเราจะปนิพานตอนนั้นอีเรื่องเนย่นถ้าอยู่บทีจะภาวนาว่าจะภาวนาว่าทุกขาทุกขังสมปทิทิตังจำเป็นจามิ ว่าเรื่องการาัสบายก็เรื่อภาวนาเรื่อภาวนาอรมณ์ก็เรื่องเป็นสุขอรรันดาตุพุทธบริษัท